ก็บ่นับก้นมันกันละ กูออกก้อนจะเบิ้งแล้วก็แล้วกูน้ำก้นก็แล้ว
เฮ้ยมึงก็ละสามสี่ก็ได้ตัวเดียวเลยเฮ้ย
บ่เป็นตาเนาะ เป็นหลักคัดเอา กูออกแล้วก็แล้วกูเขาแล้วก็แล้ว
หนึ่งตัว
โอ้ยลืมมาปาดตัวนั้นเฮ้ย
ไปไปแล้ว
มาปาด
ไปแล้ว ปลาตัวใส่ตู้ไหนล่ะ
มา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 
เอ้ยปลาตัวนี้บ่ออกกับใจเป็นเลยเด้อเอามันออกกันนะ
นั่นนั่น
เอาละ
สองตัว
ปากเขาล้านย่างดี
มีหนึ่งตัวสองตัว
หางแดงทำนะ
<laughs>
ต้นน่ะ แดงอยากแดงตะหึง
แล้วบดแดงเป็นหน่อยฮึด
อยากแดงตะหึงเนี่ย ดีกว่าไหม จากสีตะน้อยเนี่ย
<laughs> นั่นเป็นเขาแล้ว
ทันดักโหเนี่ย
เล่นลอซานนี่แล้วป่าโอ้เต้นขามย้อมาจากทางคุณเลยนี่ เต้นของเต้ โอ้โอ้โอ้ผมยิงติ่งเต้นออกดู บ่ได้จักตัว
มา
นั่นน่ะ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  ตัวกินได้สองตัวสองตัวกินไม่ได้มีแต่ขี้
เนี่ยมันรุ่นๆอยู่นะ
เราฟัง นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น เป็นลมไหลเถอะเว้ยถ่ายคลิป
ไหนบ่แม่นของกูเบาดอก
บ่ได้ โอ้ โอ้ ยึดติ่งเต้นออกบัดเล็บเหลือจักตัว เออที่เราฟังนะป่า ไล่เราบนลงหรอกนะลงหรอกนะลอยไปเรื่อยๆ หนึ่งตัว ตัวงามเลยเนาะ
งามอยู่
เอาเฮ้ยเรามันแย่ไปใส่บันเนี่ย
เพื่อไปพี่ละ
วังมันบ่พิษ
ปั๊ม
โอ้เมียติงกู เอ้ยอยู่ปะฟังนี่หน่อยมีลำไย
นี่เป็นแนวเดียวกันนั้น
ดาวดังกัดน้องไว้แต่น้องยกเยอะไปเยอะมาเนาะ ปลากำลัง
โอ้โอ้ สองตัว
เนี่ยมันไม่ลงเนี่ย
มันจมซ่าเนาะ ปลาลงมันต้องบ๊บเลยไหม
ลงแล้วมัน
สองตัว
นี่แหละ
ทั้งนี้บ่มีป่าเลยเด้อทั้งเดียวเด้อพูดหลายบาท
มันก็ควบมาลัดมานี่ไปเลย
ไอ้
ฟังเอฟ
เนี่ยวางหน้ามาเนี่ย
ฟัง
รัดตาม
วางหากันเนี่ย
เดี๋ยวตรงที่ว่ารัดหน้าปลากันเด้อรัดตามกู
บ่ ลัดมาวิ่งไปวิ่งมาอย่างงี้ด้วย
โอ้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 ออกปัดเลย เดี๋ยวสามตัว
อยากพ่อเด้
อยากพ่อเลยออกเบิดเหรียญตัวเดียวนะแต่อยากพ่อ
มันจะได้จัก มันหนาเพลินเยอะกันเนี่ย
เบียดมากเลย โอ้
ตัวใหญ่ตัวนั้น
โหก็ลง
ตาแดด
ร้านเราปามเนี่ย
เอ้าปานนี้น่ะ อีมีติ่งหมานแต่ขนาดบ่มีแคว ขนาดแควหุ่นแล้วนั่นน่ะ ปุ่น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  แตกสวดสวด แตกสวดสวด
1 2 1 2 1 2 1
โอ้โอ้
บอกไม่ก่อน สวย บอกไม่ก่อนไม่บอกไม่ก่อน
หนึ่ง
ให้เขาอันเนี้ย
เอาปลามาเบิด
โอ้หมานแท้ปะเนี่ย เออพูดอ่ะ
ล้วนแม่
เออ
ยกยอดชั่วโมงเดียวนั่นแหละพี่น้อง
อันนี้รอบสองนะครับเซรอบสอง รอบสองก่อนกินข้าวเที่ยงหมานทุกคนหมานทุกคน
คือว่า
เหยื่อมัน เอา
ลองไปเดินดูแล้วเอา
หลายคนนี่ยายลี่
นี่แหละมึงเต้เป็นมูเนาะ พูดรถแต่มาเจอที่บางวันบอก
ปันตะเคียนแล้วฮะนะ เอา
นี่รอบสอง โอ้นี่ก็ได้หลาย
ตอนนี้เป็นได้หลายคนนี้เนาะทิพย์เนาะ
เอาน้ำแข็ง
ไล่ๆกันนี่นะ
ไปเอาไปถัง โอ้มาเจอนั่น ได้หลาย ไปจะหา โอ้ยออกป้าเลยได้หลายด้วยเลย
บ่เป็นตาก็ได้คือกัน
เดี๋ยวย่อ3 เซนครึ่งเนาะ3 เซนครึ่งก็ได้หลายไปนี่ละไปเซ่เดี๋ยวที่เน่า ได้หลายได้หลายย่อห่างกว่าเขา3 เซนครึ่ง
ตาเขาก็ได้แบบนี้ละ
โอ้ มีไอติงอ่ะ
โอ้
รอบสองทุกคนแล้วครับมื้อนี้
ชื่อทางนู้นเดี๋ยว
ก่อนกินข้าวเที่ยง นี่ติงก็ได้หลายมีเลือดจีดายามนี้ละ ออกมาทำไมนักหนามีเลือดว่า มาไม่ทำติ่งมาไม่ทำติ่งนี่ว่า หลังจากพักเที่ยงก็ มาลุ้นกันต่อครับ ปฏิมาณบ่ช่วงเช้าก็พอได้อยู่ ช่วงบ่ายไปหา แรงที่หมานบ่
ตอนนั้นน้ำเต็มเนี่ยเนาะ ขาวภาพ
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วทั้งนี้ มาแล้ว อยู่รอฟัง
ไม่ติดตกติดฝาเนี่ย ฮะ
ปลาค่อยลามอยู่กับพี่ตุ่มน่ะ
ตัว
ตัวมีติ
ใส่มือย่อเจ้ายี่ติ๊ก
น่าเอาก้อนไฟเจ้าอ่ะ ไป
โอ้โอ้ติดออกเบิด
ไอ้ตัวลาดว่าออกหน้าไป
โอ้
ใช่ได้เลย
มีไข่นะ
ลง
แต่หลักเก่ามัน
พวกเปียกโอ้ปลาดาขาไปด้วยเฮ้ย
ลมนะ
ปลาดาขา
โอ้เต้นออกโอ้
เฮ็ดออกเลย
ไปเรียกจักตัว
หมดเลย
ตึงดีใจตัว
เออ สองตัว
ฝาใหญ่
ดึกดักดึกดักเลยดิ
เดี๋ยวโทษ
มั้ง โอ้สี่ตัว
ปลานิ้นตียังเนี่ยเฮ้ เอิ้นปลานิ้นตียังหนัง ตีตั้งแค่ไหนกันนี่
โอ้เต้นออกเรายี่ติง
นี่ตอนในห้าง เอาหัวยอกที่ถือคู่ตัวนี้ก็
ตัว เดียวตัวเดียว โอ้ สองตัว
หนาวก็แย่เกินยังตื้นๆก็ยังออกน่ะ มันอันนั้นมัน เหมือนที่ตกตั้งปลากัน
โอ้ติดออก หน่อยอยู่เราฟังเนี่ยปลาเนี่ยเรียนอยู่เนี่ย รึบๆอยู่เนี่ย
จะดีได้ปลาอย่างเขาตั้มตั้มตัวเดียวเนี่ย
ปลาที่ว่าปลาเจ็ดแดง
วะ
มันตัวทำกำลังได้
เอาเจ๊ อย่างไร โอ้ยเฮงเลย โอ้ยว่าจะได้ปลา
ออกหลายกว่าเสียนี่ละ
อยากพ่อไม่ลื้อแบบสนะ <laughs> นั่น ออกแล้ว
ปลาตัวเดียวกันออกนี่ก็ได้
ออกเถอะ
ของกันละเด้อเจ้าเมีย ยกปลาปล่อยให้ดอก เดี๋ยวไป
มังตรงนี้มาอีกไงกัน เอบเอบเอบนี่ติ่งอ่ะเอบเอบเอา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  รุดบ่
ขาดไปแล้ว
<laughs>
โอ้ ลมบ่
กัด
ฮะดักกินคนเดียวแท้ล่ะเดี๋ยวเห็นเงาะแลนย่างไว้เลยจ้ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เกาะต่อก็เกาะ
โอ้โอ้โอ้ สองตัวบักไงหามือย่อไปมาเนี่ยเอ้า
ยังเลยน่ะ
นิดกำลังงาม มังปากกะมัง อันปลายังไม่ติ้งปลานิน เอ๊ มานปลานินแล้วทั้งเนี่ย
วันนี้
โอ้มือเปล่าจับปลานินนะธรรมดาเลย
ผมไม่เห็นตัว
มันก็ไปหมดตั้งแต่ว้าวว้าวว้าว
โอ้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 
เอ
น่ามันเสียอะไรอ่ะมันเสียมันไปหาเจ้าแล้วอ่ะ
อ บนเราก็บ่ป้ายกไว้
ว้าย
ห้าโปรห้าโปร
หวนเรายังยืนเฉยอยู่เว้ย
เต้นดงเดงดงเดง
ปลาออกเถอะ
โอ้มีแต่ปลากระมังแต่ โอ้
อ่านกินเหยาะอยู่หาหันเจลี่เอ้ยเจ้า
ผมจะติงอ่ะ โอ้เต้นออกอ่ะ โอ้ อันนี้แท้ๆละตัวนี้ นี่ติงปลาเต้นออกยอแล้วยก ยกเต้นเขายอจะแล้ว อึดอึดนานนานไปเบิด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 
มันเหลือ
เดี๋ยว3ตัว ไปตักได้บ่3ตัว
ไปเหรอ
เอ๊บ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 
ตัว ห้าตัว
ยังตักต้นเสร็จเลยครับเนี่ย มาทีเดียวฝูงนึง แต่ว่ามื่อนี้ลมแห้งไปหน่อยครับไม่ค่อยได้ยิน ยินแต่เสียงลม ออกเบิดเต้นออกเบิดเต้นออกเบิดเต้นออกเบิดเอาเหรียญจากตัว
ไม่ได้
โอ้ เหรียญจากตัวเลยเว้ย
ยกไว้นึงบ่เหลือน่ะ
เอ๊บ เอ๊บ
นั่น
เอ๊บ
ไอ้เด็ก เอา
โอ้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 
เยี่ยมปาก
เล่นตำนาไม่ต้องตัดกันหนีน่ะ ไม่เจ็บไม่หลังมือย่อไหม
เออเต้นออกเบิดเต้นออกเบิด
มันต่างน้อยโพดเนาะมึงอ่ะมันหนักโพดแล้วเสีย
<laughs>
ไม่ได้บอก หนักโพด
เออเต้นออก เออ
ฟังแบบ ไปรัดเอานี่
อ่านอยู่เราฟังละ ต้องตั้งไว้แล้วก็ ตอนมันลงมา
โอ้ ยส่งกลมหัว
เอ้าเอ้าปากนี่ก็เต้นออกเอ้า
โอ้ยสอง โอ้ได้อันเดียว
เออ
เด็กตัวเดียว
เอา
ยกเลย
เอาสี่ตัวเด็กตัวเอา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 ลงแดงลงแดงลงแดงเร็ว
ตัวไหนดีเด้ โอ้ยเหยียบปากกระพองนี่
โอ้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  ออกมาแล้ว โอ้โอ้บางปากนี่เต้นออกเบิด เดี๋ยวพอห้าตัวบ่ ฝูง
แต่อารมณ์มันได้ มันได้อีหลีเลยเนาะ ห้าตัวเว้ยตั้ง